ลักมายามเอื้อยเพิ่นก่อน
แม่น
เออ
แสดงว่ามีโอกาสเป็นเขยลงน้ำทาได้เจ้านี่
โอ้ยคันมีโอกาสก็เป็นจั่งบุญแหล้ว
ว้าเออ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 
ว่าว่าเพิ่นสิให้โอกาสเราบ่ล่ะ
อายุเบื่อย
ต้องเบิ่งเนาะมีผู้มักบ่
นานมีผู้มักบ่จังเบิง
เออแท
อืม
้
เศรษฐกิจครอบครัว
แต่ก็ยังสงสัยอยู่นี่น่ะตกลงแล้วมิถุนาเรามักตำหูกอยู่วะ
มิถุนานี่บ่มักเลย
บ่มักเลย โอ้ยข่อยอักว่าแล้วข่อยอักว่าแล้ว
มิถุนานี่
สบายดีเพื่อนทุกคน
เจ้าสบายดี
เจ้าสบายดี
สบายดี
สบายดีท่านโฮมแพง
สบายดี
โอ้ย
เจ้า
เจ้ากำลังมาเนาะ
ออกไปไสก็เจอกันเนาะ
นะ เออ
ลักมายามเอื้อยเพิ่นก่อน
แมน
เออ
แสดงว่ามีโอกาสเป็นเขยลงน้ำทาได้เจ้านี่
โอ้ยคันมีโอกาสก็เป็นจั่งบุญแหล้ว
ว้าเออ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 
ว่าว่าเพิ่นสิให้โอกาสเราบ่ล่ะ
อายุเบื่อย
ต้องเบิ่งเนาะมีผู้มักบ่
นานมีผู้มักบ่จังเบิง
เออ แท
อืมอื้มอืม
ครับ
เฮือนตำหกมิถุนาว่ะ
เจ้า
ถึงเนาะอ่านถึงเนาะ
แม่น
เออเออเป็นหยังคือว่าเฮือนตำหกมิถุนา
อ่า เจ้า อ่า มิถุนาคือลูกสาวหล้า
อื
นาน
ม
เจ้าโอ้ย
เมื่อกี้ลมกันเรื่องหยังเกาะ
มันเป็นลูกเขยหลายแท้
แต่ว่า แต่ว่า
เออ
เอ่อคนหนาว stand up เลยเด้อ
เออ โอ้โหเออ
บ่อาจเอื้อมเลยลูกเคยลาบ่อาจบ่อาจเอื้อมแล้ว
ฮะ
ลูกเคยลาบ่อาจเอื้อมแล้วอืม
ว่า เออกันสลาให้
เจ้า
ก่อน
ตากล้องเขาบ่เป็นอย่างใด
ก่อนก่อนอื่นเนี่ยขอเป็นฮักเป็นแพงก่อนซะ
ว้าน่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 าอ๋อเป็นซื้อของลูกสาวล่ะ
ต้องลม เจ้าเป็นชื่อ
อ๋อ
อืม
ของลูกสาวหล้า
เจ้า
ก็ อันมักเดะเนาะ มักในการต่ำหูก
เจ้า
มักใน
อ๋อ
อันงานผ้าแพร แล้วก็เลยผ่านมาหั้นแม่นเป็นนายครู
อืม อ๋
โอ
เป็นนายครูสอน
อเจ้าเจ้าเอ้ย
้เป็นเป็น เป็นเออครู
เป็นนายครูสอนแล้วก็มักฮักกันเกี่ยวกับอาชีพนี้ก็เลยเฮ็ดไปนำประกอบเป็นอาชีพเสริมไป
อ๋
ก็เรียนเฮ็ดไปนำเรียนไป
เจ้า
อ
นำเรียนรู้ไปนำ
เจ้าแล้ว มาฮอดปีสองพันสิบเก้า
เจ้า
แล้วก็เห็นว่ามีความเป็นไปได้แล้วลูกก็เรียนจบหมดแล้วหั้นนะหมดภาระแล้วก็เลยว่าตัดสินใจออกจาก
อืมอืม
อื
เจ้าครูโอ
อันนายครูหั้นมาเฮ็ดธุรกิจส่ว้นตัว
ม
ถือว่าตัดสินใจสูงเลยนะ
เจ้า
เจ้า
อ่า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 
บ่ต้องท่าให้บำนาญเห็นว่าท่าทางเศรษฐกิจครอบครัว
แม่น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 แต่ก็ยังสงสัยอยู่นี่น่ะตกลงแล้วมิถุนาเรามักตำหูกอยู่วะ
มิถุนานี่บ่มักเลย
บ่มักเลย โอ้ยข่อยอักว่าแล
เอ้อ
วข่อยอักว่าแล้ว
มิถุนานี่บ่มักเลย
แล้วจำนวนลูกสาวจักคน
มีผู้เดียวชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
อ๋อชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
เจ้า
อ๋อเจ้า
อ๋อ
ลายที่เราเฮ็ดในปัจจุบันนี่มันเป็นลายแบบใด และมีความเป็นมาจั่งใดแหน่เอ่ย
เจ้า อันนี้ อันเป็นลายแบบ เขาเอิ้นว่าลาย ลายนากเนาะ ลายนางน้อยอะ
ลายนาคน้อย
ลายนาคน้อย
แม่นแหละลายนากน้อยอะ
อ๋อ
แล้วมันเป็นแบบดั้งเดิมเขาเจ้าจะ อ่า เฮ็ด จะตำผ้าปู
เจ้า
ตำผ้าดิ้นเยียนแม่นหยังเนาะ เยียนหั้นเข้าใจบ่เยียน
บ่ บ่เข้าใจละ
มุ้ง
เย็นเป็นมุ้ง
มุ้ง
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 ตำมุ้ง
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 ใส่ใส่อัน เพิ่นประกอบใส่อันมุ้งหั้นน่ะขอบมุ้ง
ใส่ ขอบขอบมุ้ง
อ๋อ ใส่ขอบมุ้ง
เจ้าเจ้า
อ่าเวลาเพิ่นกาง
เอาเจ้าคือรู้
ข้อยเคยเห็น
แม่นบ่เหมือนเจ้าศึกษามาเป็นเขยน้ำท่าว่ะ
เออ แสดงว่ามีโอกาส
ลาย ลายผ้าไตดำนี่มีหลาย มีหลายลาย แต่ว่าลายที่หั้นจะเด่นกว่าหมู่งามกว่าหมู่
เจ้า อื
แล้วก็มีคน
อ๋อ
ม
นิยมกว่าหมู่
อ๋อบ่ได้บอกหมู่เพื่อนท่านผู้ชมทางบ้านหั้นว่า
เจ้า แล้ว
ลายที่เห็นนี่เป็นลายของเผ่าไตดำ
แม่นแม่น
อ่า
แม่น แม่น จะเป็นลายแคปเสื้อของ
เจ้า
เจ้า
อันอีแม่แหละเนาะเป็นลายแบบนี้เลยเนาะ
อ๋อ
ที่ว่าหลายคนนิยม
เจ้า
เจ้า
อืม
ถือว่าปราณีตปราณีตหลาย
อ่า คันลายแบบนี้ไปนุ่งอยู่ไสเขาก็ว่าไตดำน้ำทาโลด
เจ้า
โอ้
อ๋อเป็นเอกลักษณ์
เจ้า เอกลักษณ์เลยเห็นลายนี่เพิ่น
เอ อ เป็นเอกลักษณ์
ไม่
อันสามารถเว้าได้ว่าเนาะแม่นไตดำน้ำทาเฮ็ดอย่างเดียวอันนี้นะ
อ๋อ เป็นไตดำน้ำทา
เจ้า
เมื่อกี้เพิ่นเว้าหยังรู้บ่
หมายความว่า
เพิ่นว่าหยังเมื่อกี้รู้บ่ ถ้าเป็นลายของอีแม่นั่น
ว่า
<laughs> ใกล้ละจอนใกล้ละ
ได้เป็นแม่แล้ว
ใกล้ละใกล้ละจอน
แสดงเราต้องได้เป็นลูก
อ่า
เออแท้
เจ้านั่นแหละ
อ่าๆๆ
หมายความว่าในสายตาของ อ่า โดยเฉพาะแม่นเอื้อน้องหญิงเนาะถ้าว่า
เจ้าเจ้า
เจ้า
เห็นผู้ที่เขาเจ้ารักมักเรื่องลายของซิ้นของ
เจ้า
เครื่องนุ่งเอื้อน้องหญิงนี่ เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าจะรู้โลดว่า
เจ้า
อ๋อ
เป็นลาย อ่า ไทดำน้ำทา
ไตดำน้ำทา
แม่นแม่นแม่น
เป็นลายซำเหนือ
อ๋อ
แม่นแม่น
บ่เป็นลายเชียงขวางบ่นี่เขาเจ้า
อ้อ
เจ้า
เขาเจ้าสิรู้
อ้อ
อันนี้เป็นเรื่องเรื่องของผู้หญิงที่พวกเขาควรรู้
ฮะ แม่นบ่ต้องควรรู้แม่นบ่
อ่า
ควรรู้
กำลังจะถามต่อว่าแล้วของผู้ชายบ่มีหวะ
เจ้า ของผู้ชายมีแต่แพรดำ
มีแต่แพรดำ
อา
แม่น เสื้อดำล้วนเลย เราจะ จะใส่แคปเราก็จะเอาแคปอันเสื้อของผู้หญิงนี่
อ๋อ
อ๋อ
มาแปะใส่
อืมๆ
หมายความว่า
อยู่เทิงจะมี
ๆเจ้า อ๋
มีแบบให้
เจ้า
อ
เทิง เจ้าเจ้า
ๆ ๆๆ ๆ
เออๆๆๆ
เจ้า
เพื่อตัดอันให้มันเข้าชุดกันผู้ชายก็สิเป็นชุดดำแต่ว่า
แม่น แม่น
อืม
แคบนี้ให้มันคือกัน
แม่นแม่นแม่น
ให้มันแมตช์กัน
เนาะให้มัน
เจ้า
อ๋อ
แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ประยุกต์มาแล้วเนาะ
เจ้า
อันนุ่งสีหยังก็นุ่งคือกันก็ได้ ใส่มาเลย
อืม
อ่า แบบดั้งเดิมแท้ๆแม่น
อ๋อ
อันสิ้นผู้หญิงจะเป็นสีแดง
เจ้า
อ่า เสื้อหั้นจะเป็นสีดำ
เจ้า
เนาะสี
อืม
แล้วผู้ชายเด้บัดนี้
ดำมิ่นหั้นแหละ ผู้ชายก็แม่นดำล้วนเลยเห็นเนาะ
อ๋อ
อืม
แล้วแต่เดี๋ยวนี้หั้นเราประยุกต์สิ้นสีหยังเราก็ตัดสีนั้นใส่เลย
อืมๆๆ
เจ้า
อ๋อ
แต่เพิ่มเติม
แล้วผลิตภัณฑ์สินค้าของเรานี่มีหยังแหน่เอ่ย
มี
คันสิเอิ้นแม่ก็ย้านข้ามหน้าข้ามตาเลา
มีหลายอัน
<laughs> เพราะเลานั่งใกล้เด้
อ่า สำคัญที่สุดก็คือสิ้นมีไตดำ
มีสินมีแต่ดำ
เอ่อไหมสดหั้น แล้วก็สิ้นมีล้วนอนุญาตคือนุ่งนี่เนาะคือนุ่งนี่เนาะ
สิมีล้วน อ๋อคือคือคือเอื้อยนุ่งเนาะ
เจ้า
อันนี้มีล้วนเนาะ
เจ้า
แล้ว
เจ้า
อันว่ามีเมื่อกี้มันมีดอกเนาะ มีดอกมีล้วนเกิดมาเนาะ
อืม อ๋อเจ้า
แล้วก็มีสิ้นกะมุ
อืม
มีสิ้น อ่า เผายวน แล้วก็เผ่าลื้อ
อืม
อ่า มีผ้าแพร ผ้าปูโต๊ะเบาะ ถง อือ ผ้าเปียว
อืม
คันเฟือง ผ้าปู
อืม
โอ้ มีหลายอย่างนี่นี่
มีอยู่ 10 ปลายอย่างเนาะ
10 ปลายอย่าง
ป๊าด
เจ้า ๆ มีอยู่ 10
เจ้า
โธ่
ปลายอย่าง
เฉพาะ เฉพาะที่ตำสิ้นนี่แม่นเอื้อยมีจักกี่
อืม
อ่าซิ่น
ทั้งหมด
อ่า เครือซิ่นนี่มันมี 10 ปลาย มี 10 ปลาย ตีนมันก็ 10 ปลายกีคือกัน
โอ
อ๋อหมายความว่าตีนต่างหากพื้น
้
แม่นแม่น
ต่างหาก อ่า
อืม ๆ ๆ
ตามอันตีนหั้นจะเป็นตีนต่างหาก
เจ้า
อืม แล้วก็ผืนถ้าผืน แล้วผู้ตำผืนก็ตำผืน ผู้ตำตีนก็ตำตีน
เจ้า
แล้วมาโปะใส่กัน
เออ แนวนั้นเนาะ
เจ้า
เจ้า
แล้วที่ผ่านมาเราเฮ็ดแล้วเราไปขายไสเอ่ยบัดนี้
อ่า ขายตามอันนั้น ตามลูกค้าที่สั่งซื่อ
อืม
อ๋อมีคนมาออร์เดอร์
ๆยัง เจ้า อ่าสมมุติคือมีงานดองบ่
อ๋อ
งานหยังบ่ เจ้าภาพหยังต่าง ๆ เนาะ แล้วเขาเจ้าจะมาออเดอร์ไป
อืม เจ้า
อ่า ไปนุ่ง
อ๋อ
ตามตลาดบ้านเราแท้ก็บ่ค่อยเอาเมือ เอาพอลำน้อยเนาะ
อืม เอาดำน้อย
อืม
แต่ว่าข้อยมานี่ข้อยสะดุดตาอันหนึ่งเอื้อย
เจ้า
สะดุดแรงๆเลย มา
แม่น
มาเบิ่งนำกันมา ข้อยบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นแม่หญิงเขาเจ้านุ่งซิ่นจั่งซี้เนี่ยบ่แนม3-4เทื่อแล้วนี่น่ะ
อ๋อ
มานี่ลูกมานี่ลูกมานี่ลูกมานี่
อันนี้แหละ อันนี้แหละซิ่นไทดำน่ะ
ลูกมานี่ นี่มานี่ข้อยบ่เคยเห็นแนวนี้มาก่อนนี่น่ะ
เจ้า เจ้า
เป็นเป็นแบบ
แซ่บหลายเนาะ
เออ นี่เกินว่าเป็นครั้งทำอิฐของข้อยเห็นเลย
แม่นแม่น
มามามาเบิ่งนี่นี่
แม่นแหละ อันนี้จะเป็นไทดำน้ำทาแท้
นี่ไทดำน้ำตาต้องแบบนี้
ๆ อันนี้ซิ่นดอกแม่นแหละ
นี่
แม่น
โอ
นี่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 
แม่นแม่น
้
เออ
เบิ่งเด้อที่สิ่งที่แบบว่าเราบ่เคยเห็นมาก่อนเด้อ
เจ้า
แตกต่างแตกต่าง
จื่อไว้เด้อแตกต่าง
เจ้า
คือซิ่นนี่เห็นบ่นี่สิมีแคบออกมา
แม่นแล้ว
อ่านี่แคบออกมา แล้วจึงมีตีนเพราะส่วนใหญ่ที่เคยเห็นตลอดชีวิต
เจ้า เจ้าเจ้า
มันก็สิเป็นพื้นต่างหากอ่า
แม่นที่แม่เฮานุ่งเฮาหยังมันสิเป็นจังซี่
เจ้า แม่น แม่นแม่นแม่น
หมวดสิเป็นอย่างนี้ตลอดมีตีนสิ้นมีผ้าธรรมดา
เจ้า
แต่ว่าตัวนี้คือคือว่ามันแบบโอ้โหเป็น
แตกต่าง
ครั้งทำอิฐครั้งทำ
แม่น
จ้ะ
อิฐที่เห็นแนวนี้น่ะ
แตกต่าง
อันนี้แหละซิ่นอันเจ้าสาวไทดำสมัยแต่
แล้วลาย ลายนี้
อ๋
กี้
ลายนี้มัน
เป็น
อ
ก็จะ
เจ้าสาวจั่งนุ่งได้สมัยแต่กี้หั้นนะ
คือกัน คือกันเนาะ
อ๋อ เป็นเจ้าสาวจังนุ่งได้
แม่น เพราะว่ามันบ่ค่อยมีเนาะแต่กี้เนาะ
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นซิ่นสีแดงอีกเดะ เสื้อสีดำอีกหั้นนะแต่ว่ามาปัจจุบันนี้เพิ่นเอาไปนุ่งแล้วตามงานต่าง
เจ้า อ๋อ เจ้า
ๆ บ่เป็นเจ้าสาวก็นุ่งได้
อ๋อ แล้ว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 เจ้าผ่านเป็นเจ้าสาวมาหรือยังหือ
หรือสิเป็นรอบสองเจ้าสิ
ผ่าน
เออ
เป็นเขยบ่
บ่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 ต้องถามเพิ่นเพิ่นผ่านเป็นเจ้าสาวมาหรือยังใครจะถามก็แต่งงานหรือยังหั่นนะโอ้ยเนาะเจ้าก็ดี เออเพิ่นมีครอบครัวแล้วแม่นบ่
เจ้า
อ่าแสดงว่าเพิ่นผ่านการเป็นเจ้าสาวมาแล้วก็สามารถสินุ่งได้
เจ้า
มือ
คือคือเอ่อนั่งอยู่นี่ล่ะแนมแนมเพิ่นมา3-4เทื่อแล้วแนมเดี๋ยวก็แนมเดี๋ยวแนมอีกเพราะว่านี่แหละมันมีความแตกต่างมันเป็นเอกลักษณ์
เจ้าแม่นแหละ
มันเป็นแบบว่าเอาหันหลังหันหลังหันหลังทางหลังดูบัดอ่ะเห็นบ่ล่ะ
เจ้า
มันบ่คือไผ
มัน มันต้องมีหมี
แท้
มีดอก คันมี อันนี้เอิ้นว่าซิ่น
เจ้า อ๋อ อ
สินดอกลายดอก
เจ้าเจ้าเจ้า
สินมีดอก
สินมีดอก
เออมีดอกแล้วมันมีมีมีดอก
มี
ตัวนี้ตัวในนุ่งนี่จะมามีล้วน
เออเออ อืม
มีแต่มีหมดนั่นน่ะ
บัดนี้ราคาเป็นยังไงราคา
ราคามันก็มีหลายราคา
เอาเอาสิเอาสิ
แตกต่างกัน
นี่นี่นี่เอาเอาสุดนี่อ่ะสุดนี่ต้องสุดนี่
อืม
สุดนี้
อ่า
ประมาณสองล้านไป
สองล้านปลาย
เจ้า
โอ้หมดน้อยได้
ครับ
เออแล้วของเอื้อยดินี่สุดนี่
ตรงไหนนี่นี่
นี่สุดนี่ประมาณ
อันนี้ก็อันนี้ประมาณล้านกว่า
ล้านกว่า
นี่มันแตกต่าง
แล้วเสือเด้เสือเด้
เสื้อนี่ก็หกแสนไป
คือกับแพ้เนาะคือกับแพ้
เอาก็เอาสองล้านไปอ๋อแต่แต่ว่าตัวนี้แพงกว่า
สินนี่จะเป็นเออประมาณเก้าแสนสินนี่นะ
อ๋อรวมกันแล้ว
ล้านแสนไปล้าน
เจ้า
เนื่องเนื่องจากว่า
แล้วสินตัวนี้ล้านไป
มันมี มันมีทั้งมีทั้งลาย
มันมันแพงนำตัวนี้
มีทั้งดอก
แมนแมน
อืม
ราคาให้งานตามกับตัวนี้ตามหันแมน
เจ้า
ผืนหนึ่งสามแสนตีนี้แสนเศร้าเป็นสี่แสนเศร้า
เออ โอ้
แล้วตัวนี้หันราคาตามแมนผืนมันนี่แสนกีบ
อ๋อ
แล้วตีนมันหันอ่าแสนห้าสิบ
แสนห้า
แสนห้าสิบ
เป็นสองแสนห้า
เป็นเป็นสองแสนห้าค่าให้งาน
เจ้าเจ้า
แล้วแต่ว่ายังมีค่ามัดมีอีก
มีอืมมีค่ามันมีอีก
มาค่ามัดมีอีก
อ๋อ
ค่างานก็ต่าง
เจ้า
ราคาสินก็ต่าง
แมน
แมนแมนแมนอ๋อก็เฮ็ดให้
เจ้า เราตัวนี้หันจะเปลืองจะเปลืองไหมอยู่บนว่าตัวละบอนดอกนี่มันจะมีสองซ้อนแม่นบ่มันมีสองซ้อนแล้วมันมีจกดอกเดๆเนาะ
อ่า เจ้า
คือตัวนี้บ่บ่เปลืองไหมเนาะตำรวจไปเลยหั่นนะเจ้า
อ่า อ่า
เลย
โอ้ยหมู่เพื่อนท่านผู้ชมทางบ้าน แต่หากว่าท่านใดสนใจนี่ทักเข้ามา ยินดีส่งฮอดเฮือนเลยวันนี้
เจ้าแม่นแหละ
มักได้ใดหมดใดล่ะแคปตัววิดีโอหันเด้อแคปคือตัววิดีโอส่งมาทักมาโลดเพราะว่า
แม่น เจ้า
มีอัน FC สั่งซื้ออันน่ะชุดของอาคา
โอ้
สุดสุด
ค่าของงาม
อ่าอาคานูกุย
เจ้า
สุดของเพิ่นหั่นอ่าตีราคาประมาณ700,000
เจ้า
อ่าประมาณ700,000กีบแต่ว่า FC ให้มา30,000 บาท
โอ้
แสดงว่าต้องได้สุดมันมีให้ดำไปน้ำ
แต่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นขอให้เป็นแบบเครื่องที่นุ่งตัวเพิ่นนุ่งเลยได้
เจ้า
อันใหม่เขาเจ้าบ่เอา
เจ้าแม่
อ่าเป็นแนวนั้น
แม่แม่น
เอ้า
เจ้าฮะ
คือจะไม่ได้ขอแก้สุดนี่หรอ
ก็ว่าซั่นแหละ
เพิ่มมี
เรื่องมีเออเรื่องมีหมดเจ้าเจ้า
เอ
มีหมดอยู่เธอ
เจ้าเดี๋ยวให้หมู่เพื่อน
แก่ตัวนี้
ไปเบิ่งไปชม
เจ้าเจ้า
เคลื่อนว่าฝีมือหัตถกรรม
เพราะว่าเพิ่นจะได้ตัวที่นุ่งแล้วดู
ไตดำเนาะ
ไตดำ
เจ้านำกันเด้อ
เจ้าเจ้า
สนับสนุนการเดินทางโดย